งานนี้ซุปเปอร์เล็กต้องเจอใครส่องอันดับโลกใหม่ ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวตกลายเป็นที่จับตามองทันทีกับการผงาดคว้าแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวตของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปดที่สหรัฐอเมริกาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยยอดมวยชาวไทยโชว์ฟอร์มเหนือชั้นใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีของยกแรกเอาชนะน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจ้าของเข็มขัดชาวอังกฤษกระชากแชมป์มาครองได้สำเร็จหลังจบไฟต์แชมป์โลกชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปีได้ประกาศกร้าวต่อหน้าแฟนมวยทั่วโลกว่าพร้อมป้องกันตำแหน่งแชมป์กับทุกคนในรุ่นตามคำสั่งของบอสใหญ่ชาตรีสิทธิ์ยอดธงซึ่งล่าสุด ONE แชมเปี้ยนชิพองค์กรกีฬาต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียได้ประกาศอันดับโลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวตใหม่ประจำเดือนกันยายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยมีการขยับอันดับเกิดขึ้นหลังจากที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าสามารถผงาดคว้าแชมป์ในรุ่นนี้และทำให้นักมวยรายอื่นขยับอันดับหล่นลงไปตามๆกันอันดับโลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวตแชมป์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไทยรองอันดับหนึ่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อังกฤษรองอันดับสองนิโคคารินโลสกอตแลนด์รองอันดับสามน้องโอฮาม่าไทยรองอันดับสี่นาบินอานานไทยรองอันดับห้าฟิลิปเป้โลโบบราซิลอย่างไรก็ตามถือเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากว่าในไฟต์ต่อไปซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจะได้ขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับใครหลังก่อนหน้านี้นิโคคารินโลนักมวยชาวสกอตแลนด์ที่รั้งรองอันดับหนึ่งของรุ่นก็พร้อมสู้เช่นกัน